ฟังง่าย ฟังสะดวก ฟังได้ทุกเวลา จากวิทยุสู่ podcast กับ KKU Library Lifelong Learning for All.
มุ่งสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้กับ KKU Library Lifelong Learning for All สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง นี่คือ KKU Library Lifelong Learning และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับสุดา สุดาวดีชัยเดชทยากุล เราจะพบกันเป็นประจำในวันอังคารและพฤหัสบดี เวลา 7:35 น.ถึง 8 น.ที่ FM 103 MHz แห่งนี้ รายการนี้เป็นสถานีเสียงของสำนักหอสมุด เป็นสถานีที่จะทำให้ทุกท่านตกหลุมรักการอ่าน ผ่านเรื่องราวดีๆ ผ่านเพลงเพราะๆ เป็นอาหารใจมื้อเช้า ให้ท่านผู้ฟัง อิ่มอกอิ่มใจอิ่มอารมณ์ในตลอด 25 นาทีนี้ ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังหลายท่านคงเริ่มเห็นความแปรปรวนทางสภาพอากาศกันแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมรับมือกับฝนชุกจากปรากฏการณ์ลานีญาเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้ และคาดว่าจะยาวถึงเดือนกันยายนในปีนี้ การเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนี้ คำตอบของสถานการณ์ที่ตกผลึกจากข้อตกลงร่วมกันในการประชุม COP 21 ในปีค.ศ. 2015 ที่นานาประเทศได้ตกลงกันด้วยการลดผลกระทบ climate change และเห็นว่าทางออกเดียวของมวลมนุษยชาติก็คือการจำกัดอุณหภูมิโลกไม่ให้สูงเกิน 2 องศาเซลเซียส โดยเรียกว่า Net Zero คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ กล่าวคือทุกกิจกรรมของมนุษย์ต้องปล่อยก๊าซเป็นศูนย์หน่วยเท่านั้น พูดอีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ต้องไม่สร้างก๊าซเสียเพิ่มขึ้น Net Zero สามารถทำได้ทั้งลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และชดเชยด้วยการกำจัดก๊าซดังกล่าวให้เท่ากับปริมาณจำนวนที่ปล่อยออกไป ซึ่งแต่ละประเทศมีการตั้งเป้าหมายว่าจะเข้าสู่ Net Zero ในระยะเวลาที่แตกต่างกัน โดยในประเทศไทยของเรานั้นตั้งไว้ที่ปีค.ศ. 2065 หรือพ.ศ. 2608 นั่นเอง หลายท่านอาจเกิดคำถามว่าภาคส่วนใดในประเทศไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุด จากรายงานแห่งชาติฉบับที่ 4 ปี 2565 พบว่า ภาคส่วนที่มีกิจกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุดคือ ภาคพลังงาน มีค่ามากถึง 69% รองลงมาภาคการเกษตร 15% ภาคกระบวนการอุตสาหกรรมและการผลิต 10% และภาคของเสีย 4% ภาคพลังงาน การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการผลิตไฟฟ้าและความร้อนมากที่สุดถึง 40% รองลงมาเป็นการขนส่ง การอุตสาหกรรม และการก่อสร้าง ภาคเกษตร ปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการปลูกข้าวมากที่สุดถึง 50% รองลงมาคือการระเหยทางตรงและทางอ้อม จากไนโตรเจนของดินเกษตร การเผาเศษวัสดุ การใส่ปุ๋ย การใส่ปูน ภาคกระบวนการอุตสาหกรรม และการใช้ผลิตภัณฑ์ปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากอุตสาหกรรมการผลิตปูนซีเมนต์มากที่สุด 51% รองลงมาการผลิตสารเคมีและสารทดแทนที่ไม่ทำลายโอโซนแต่ยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการผลิตโลหะ ในส่วนของภาคของเสียก็คือการกำจัดขยะที่เกิดก๊าซเรือนกระจกมากที่สุด รองลงมาคือการบำบัดน้ำเสียจากชุมชนและอุตสาหกรรม การกำจัดขยะด้วยเตาเผาและการเผากลางแจ้ง การบำบัดขยะด้วยวิธีการทางชีวภาพเช่น การหมักปุ๋ย ผลกระทบของโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เราเจอ อาจจะไม่เท่ากัน คนที่เสี่ยงต่อผลกระทบสูงกว่ากลุ่มอื่นก็คือ ผู้ที่มีรายได้น้อย ชุมชนในพื้นที่ที่เสี่ยงอันตราย กลุ่มเกษตรกร กลุ่มธุรกิจการโรงแรมและการท่องเที่ยว และคนที่อาศัยอยู่ในเมือง จะเห็นได้ว่าหลายๆ ภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจการเงินการธนาคาร ภาคอุตสาหกรรม ภาครัฐเอง ต่างพยายามตอบสนองต่อแนวทางของ Net Zero วงการห้องสมุดก็เช่นเดียวกัน ได้พัฒนาแนวคิดเกี่ยวกับห้องสมุดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือ Green Library หรือห้องสมุดสีเขียว ห้องสมุดสีเขียวเป็นแนวทางลดผลกระทบจากการดำเนินงานของห้องสมุดที่มีต่อสิ่งแวดล้อม ดังนี้ สถาปัตยกรรมสีเขียว ห้องสมุดสีเขียว อาคารเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่ธรรมชาติ ดังนั้นจึงต้องหาหนทางในการลดการใช้พลังงานของตัวอาคาร โดยพิจารณาในเรื่อง ไฟส่องสว่าง การถ่ายเทอากาศ การควบคุมอุณหภูมิ การออกแบบตกแต่งภายในที่เหมาะสม พลังงานทดแทน ระบบกำจัดและหมุนเวียนของเสีย การใช้วัสดุจากธรรมชาติเป็นต้น พฤติกรรมสีเขียว จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจระหว่างเจ้าหน้าที่และผู้มาใช้บริการห้องสมุด เช่น ใช้แสงจากธรรมชาติ การลดหรือนำกระดาษเข้ามาใช้ใหม่ การใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่หาได้ในท้องถิ่น ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งาน ใช้หมึกเครื่องปรินเตอร์แบบเดิมซ้ำได้ และเลือกใช้หมึกที่ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ใช้จอแบบ LCD การคัดขยะ การลดการใช้อุปกรณ์การสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ หนังสือสีเขียว เราอาจพิจารณาถึงคุณลักษณะของทรัพยากรห้องสมุดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีหลักสำคัญ 3 ประการก็คือ 1. เลือกเนื้อหาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 2. ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า 3. เลือกรูปแบบทรัพยากรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บริการและกิจกรรมสีเขียว กระแสห้องสมุดสีเขียวกระตุ้นให้บรรณารักษ์ริเริ่มบริการและกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ให้กับชุมชน มีการจัดกิจกรรมทางการศึกษาและเวิร์กช็อปเพื่อให้ผู้ใช้บริการมีแนวทางที่จะดำเนินชีวิตแบบสีเขียว เช่นการรีไซเคิล ความปลอดภัยทางอาหารเป็นต้น ห้องสมุดเองในฐานะขุมทรัพย์ทางสารสนเทศ สามารถเป็นสื่อกลางอันทรงพลังในการสร้างความเปลี่ยนแปลงกับโลกในอนาคตได้โดยตรง ด้วยการให้ความรู้ปลูกฝังเจตคติในการอนุรักษ์ธรรมชาติ กระตุ้นให้เกิดกระบวนการคิดเชิงวิพากษ์ ผสานกับการส่งเสริมการรู้ทักษะการรู้สารสนเทศ ระบบสารสนเทศสีเขียว ICT ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของห้องสมุดเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เนื่องจากการใช้เทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้น หมายถึงการบริโภคพลังงานและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มากขึ้นด้วย มีการวิจัยที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การใช้งาน ICT อย่างเหมาะสม สามารถช่วยลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกได้ แนวทางที่จะนำไปสู่ระบบสารสนเทศสีเขียวก็คือ กระบวนการประมวลผลที่ได้มาตรฐาน การแบ่งปันทรัพยากรอิเล็กทรอนิกส์ reuse เครื่องมือและเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ และพฤติกรรมการใช้ ICT ที่คำนึงถึงการประหยัดพลังงาน ด้วยสภาวะการที่ปัญหาด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมกำลังทวีความรุนแรงและส่งผลกระทบในวงกว้าง การพัฒนาห้องสมุดสีเขียวในเรื่องการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงประกาศนโยบายห้องสมุดสีเขียว เพื่อให้มีการบริหารจัดการด้านการประหยัดพลังงาน และการรักษาสิ่งแวดล้อม และให้บุคลากรได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม และตระหนักถึงการประหยัดพลังงานและการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย Share and Care for KKUL 6 วิธีในการประหยัดพลังงาน มาร่วมมือกันเพื่อโลกของเรา 1. ปิดไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าในส่วนที่ไม่ได้ใช้งาน 2. ปิดเครื่องปรับอากาศ ปิดไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าในช่วงพักกลางวัน 1 ชั่วโมง 3. ถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกครั้งหลังเลิกงาน 4. ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ 25 องศาเซลเซียส 5. ส่งข้อมูลต่างๆผ่านคอมพิวเตอร์แทนการใช้กระดาษ 6. ขึ้นลงบันได 1-2 ชั้น ใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์ นอกจากนั้นกิจกรรมล่าสุดของสำนักหอสมุด เราได้รณรงค์การพกแก้วน้ำ กระบอกน้ำส่วนตัว เพื่อช่วยกันลดปริมาณขยะที่จะเกิดขึ้นภายในห้องสมุดของเราค่ะ สำนักหอสมุดเองขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักโลก รักพลังงาน สุดท้ายขอให้มวลมนุษยชาติร่วมมือร่วมใจลงมือทำอย่างจริงจัง และโลกของเราก็จะสามารถอยู่ดีจนชั่วลูกชั่วหลาน อย่าให้ต้องเสียสิ่งสำคัญที่สุดไปก่อนจะสาย เพราะไม่มีความสำคัญจนกระทั่งต้องจากกันไป ท้ายนี้ สุดาและสำนักหอสมุดอยากจะบอกท่านผู้ฟังทุกท่านว่า ท่านเป็นคนสำคัญสำหรับเราเสมอ เราจะมีกันและกันต่อไปค่ะ สวัสดี
พบกับความรู้อีกมากมายใน podcast KKU Library Lifelong Learning for All ได้ที่ YouTube KKU Library และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ